จริงๆ เตรียมมาให้แล้ว
สามแปดห้าหรอ
สามแปดห้า นะครับ ขอราคานี้ จริงๆแล้วคุณได้แก้วแถมไปด้วยนะ
แกรังนกอ่ะแกอย่าต่อราคานะเว้ยรังนกคือแพงมากอันนี้พูดเลย
ใช่ รังใช่ค่ะ
สารสกัดที่เป็นรังนกคือแพงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้น
เราใส่เข้าไปด้วยนะ มันเป็นรังนกด้วยนะครับ ในคอลลาเจน ตอนนี้ทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะ คุณผู้ชมแฟนๆ ต้องบอกงี้นะว่า คอลลาเจนทั่วไปเนี่ยเราทาน คุณทานอยู่แล้วเนี่ยทานไปเลยนะ ถ้าเกิดว่าทานของใครแบรนด์ที่คุณกำลังทานอยู่ ทานถูกทานไปเลยอย่าไปทิ้งนะครับเพียงแต่ว่าหนึ่งที่แจ่มใสปรับสูตรมาเนี่ยเป็น
พระเอก
Wellnex Collagen เนี่ย มันเป็นคอลลาเจนที่มีงานวิจัยรองรับทั่วโลกนะเจนนี่เนาะ
ค่ะ
Wellnex เนี่ยนะครับต้องทำความเข้าใจเราก็ไม่รู้นะตอนแรกอะเราก็คิดว่าคอลลาเจนเนี่ยเวลาที่กินเข้าไปแล้วอะ
อืม
มันไปเสริมแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เขาบอกว่ากระดูกลั่นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนู่นนี่นั่นอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในมวลกระดูกของคนเราอะมันจะมีรังนกเออไม่ใช่มันจะมีคอลลาเจนอะอยู่ในนั้นด้วย
อืม อืม
เพื่อความยืดหยุ่นของกระดูกกระดูกมันก็เลยจะไม่เปราะไม่พรุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะคือนี่เป็นครั้งแรกที่เจนนี่จะได้กินคอลลาเจนที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับ
ชิม
เออเหมือนกัน
รังนก
อืม
ไม่เคยกินเลยแล้วก็รู้สึกว่าอ่าได้ประโยชน์แน่นอนเพราะว่ารังนกนี่มันแบบแถวบ้านหนูปากพนังอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบนะ
อืม อืม
รังนกอะมันเป็น
รังนกทั้งนั้นเลยแถบนั้นน่ะเขาอยู่ใกล้วัตถุดิบที่ดีอะเนาะ
ใช่
เขาก็จะกินของดีๆกันน่ะ
ถูกค่ะ
นะครับมันมีตะกร้าด้วยนะอีกตะกร้าหนึ่งเนี่ยหนูดูตะกร้าตะกร้า
โอ้โหมึง
อีกตะกร้าหนึ่งจริงๆเราปักเราปักหมุดไว้เท่าไหร่นะ
กำลังจะชมกำลังจะชม
เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบใช่ปะ
แต่ว่าลดลดเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบ
อื
เออ
ม
อีกตะกร้าหนึ่งเนี่ยก็คือสี่สี่ชุดละสี่ซองสี่ห่อใหญ่ๆเลยเนี่ยนะครับลดให้เหลือเท่าไหร่นะปักได้เท่าไหร่ลูก
รังนก
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เอาเจ็ดร้อยห้าสิบพอ
คุ้มมากค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบเอง
เจ็ดร้อยห้าสิบ
จากเก้าร้อยเก้าสิบ
จากเก้าร้อยเก้าสิบ
แล้วก็มีแก้วเชคที่ดีด้วย
แถมแก้วนี้ สวยจังเลยค่ะคุณพี่
เป็นแก้วปั่นไม่ใช่แก้วเชคด้วยเป็นแถมแก้วปั่นด้วยนะฮะ
อันนี้ใครคะพี่เอ
ของบอสพี่เอง
อ๋อตกใจหมดเลยสวยจ้า
สวยไหม
มาก
เธอคิดว่าเป็นไง
แฟนไงไม่แน่นะสวยมากเลยนางเอกลิเก
อืม อืม เดี๋ยว
เอาเขินอะเอาเขินเฉยเลยไม่ต้องขายกันแล้ว
ฝากด้วยนะครับ เป็นคอลลาเจนที่ผมทานมาเองแล้วก็บอกว่าเขาพัฒนาสูตรมาเนี่ยมันเป็น Wellnex คอลลาเจนมาเนี่ยผมทานปีนี้เป็นปีที่สองแล้วสูตรที่จะทานให้ดีอ่ะเจนนี่พี่เอฝากนะ
จ๋า
อันนี้พี่ก็เพิ่งรู้ในงานวิจัยอ่ะอาจจะแบบนี้นะเช้าอ่ะสองซอง
ว่า อืม
นะครับก่อนอาหารจะดีที่สุด
อืม
แล้วก็ตอนเที่ยงเราจะไปทานอาหารเนี่ย
อืม
ชงดื่มอีกสักสองซองภายในประมาณเดือนหนึ่งอ่ะสิบสี่วันเนี่ยพี่ว่าใครๆที่แบบ อยากรู้ผลเนี่ยคุณเห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลง
อืม
นะครับลองสังเกตดูนะฝากหน่อยนะครับ
โอ้โหตอนนี้ตะกร้าแตกทั้งคู่อยู่นะพี่เอค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุน
แกมันคือคอลลาเจนรังนกหนึ่งห่อ
หนูชิมยัง
ชิมอร่อยมากเนี่ยหนูพูดอยู่เนี่ยว่ามันทานง่ายมาก
อร่อยไหม บูมเป็นไงลูก
อร่อยพ่อ
หนู
ดีป่ะ
มันดีเลยอ่ะ
มัน feel อะไรรู้ปะคือรังนกอะรสชาติมันจะคล้ายน้ำตาลตาลโตนดอะ
สองห่อแถมแก้วหนึ่ง
เออ
แต่ว่ามันเป็นมันไม่ได้เข้มขนาดนั้นแต่มันคือแบบน้ำตาลตาลโตนดที่รู้สึกว่ากำลังอุ่นพอดีทานแล้วรู้สึก
อืม อืม
feel ดีสดชื่นเหมือนเราได้เติมพลังงานบางอย่างที่ไม่ใช่น้ำตาลอะ
ครับ
อืม
จะ feel นั้นเลยค่ะอันนี้รู้สึกดีจริง
อืม เราทานน้ำเปล่ากันอยู่แล้วเนาะทุกเช้าอะเนาะถ้าเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเนี่ยเป็นคอลลาเจนแล้วก็รวมทั้งเป็นรังนกด้วยนะครับผมคิดว่าร่างกายเราต้องการแล้วก็ทุกคนเนี่ยอยากให้เติมจริงๆนะครับแล้ววันนี้มาพร้อมกับโปรดีๆจริงๆแล้วก็เตรียมมาให้จริงๆในไลฟ์ของน้องเจนนี่เพราะว่ามาขอความเมตตาจริงๆครับอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูจริงๆแล้วอาจจะมีคอลลาเจนอยู่ในใจกันหลายคนหลายบ้านแล้วนะครับแต่อยากให้ลองสั่งไปทานดูว่าเป็นอย่างไร
ๆค่ะ อื
นะครับมันหอมจริงๆนะหอมจริงๆนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกลัวว่ากลิ่นมันจะคาวบ้างอะไรบ้างทานยากหรือเปล่านะครับ
ม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวย้ำโปรว่าวันนี้ถ้าซื้อสองห่อแถมแก้วหนึ่งใบก็คือเป็นแก้วใบนี้
ใบนี้ค่ะ
ครับ
ใบนี้อุ้ยน่ารักก็คือแค่สามร้อยแปดสิบห้าบาทได้สองห่อแก้วหนึ่งใบแต่
อันนี้
ใช่
ถ้าซื้อสี่ห่อแก้วหนึ่งใบนะก็คือแค่เจ็ดร้อยห้าสิบพูดง่ายๆยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้ม
ครับ
แล้วแกดูความน่ารักของแก้วอืม
ตัวนี้เป็นแก้วปั่นด้วยนะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องเสียเวลาไปคนด้วยเป็นอย่างนี้
ไม่ต้องเสียเวลามนุษย์เลยนะคะทุกคน
<laughs> ไม่ต้องเสียเวลามนุษย์
เอ้ย
มันปั่นได้เลยอันนี้คือมัน
มันนี่ไง เอ้าก็หนูไม่น่าไปเทตรงนั้นหนูเทไปแล้ว
เลิศมาก
ก็ไม่บอกเนาะบูม
เราก็ไม่บอกนะ
ไม่ทันนะเขาก็ชมไวมากเลยเหมือนจะอยู่กับไทเทเนียมแล้วจะเสียงแห้งเมื่อสักครู่นี้
เออ ยังไงล่ะ
อย่าเพิ่งแห้งนะยังมีอีกเยอะแยะเลยนะอ้นรออยู่วิกกี้รออยู่
ได้ค่ะ โอ้ยพี่อ้นค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเจอกันนะคะ
พี่อ้นมาแล้ววิกกี้มาแล้วแล้วก็
ได้ครับ
เป็น
เป็กกี้
ได้ครับ
เกียรติมากเลยพี่อ้นมา
มาแล้ว
อย่าอย่าเครียดนะพี่ไม่อยากให้น้องเครียด
อืม
อืม
พี่ไม่อยากมาบิวแล้วน้องอึดอัดไม่เอานะครับ
เนี่ยเริ่มเครียดแล้วตอนนี้
อย่าเครียดดิ
เริ่มเครียดแล้ว
อย่าเพิ่งเครียด
พี่อ้นมานี่คือแบบ
อืม
มีไม่รู้มีพวกแซ่แซ่โซ่กุญแจมือหรือเปล่า
นี่
เออ
เฮ้ย
นี่นะครับ
อ่ะไปต่อไปต่อค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยลองทานเลยเนี่ยนะครับเคยเห็นอาจจะเห็นผมไลฟ์บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้ววันนี้มาแล้วผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เปิดใจ
อืม
นะครับฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ
อุ้ยพี่เออย่าอ้อนสิสาวๆเขาโกรธกันหมดนู่นล้มละลายกันไปแล้วนู่นอืม
หนึ่งห่อมีถึงสามสิบซองด้วยกันนะครับ
ค่ะ
หนึ่งห่อห่อใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็อยากให้สั่งไปนะครับในโปรถ้าเกิดว่าเป็นโปรทดลองน่ะก็สั่งไปสองห่อนะครับ
ค่ะ อืม
สองห่อนะแล้วก็มันแถมแก้วไปด้วยอีกหนึ่งใบสามร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับผมดั้มราคาลงไปแล้ว
ถูกมากก็ตกห่อหนึ่งไม่ถึงสองร้อยแล้วก็ได้แก้วอีกหนึ่งใบก็ถือว่าคุ้มมาก
ถูกครับ
สองห่อแบบนี้เลยอ่ะกูมีอีกห่อมาลูกค้าอันนี้ทำให้ดูนะโปรนี้จะได้แบบนี้
จ้ะมาเลย
อืม
โอ
นี่ดูคุ้มค่าแค่ไหนลูกค้าโปรโคตรถูกห่อหนึ่งไม่ถึงสองร้อยมันเป็นรังนกนะ
้
อ่ะพี่เอโชว์
ครับ
ไม่ใช่รังมดแดงนะมึงรังนก
คอลลาเจนรังนก
โอ้
คอลลาเจนรังนก
เออแต่ตั้งแต่ขายมาหนูเพิ่งได้ยินนะคะพอจริง
เออเพราะว่าก่อนหน้านี้บูมหูดับก็เลยไม่ได้ยิน
ที่ใส่รังนกใช่ป่ะ
ๆใช่เมื่อก่อนไม่ได้ยิน
ค่ะตอนนี้ หูดับ
หูดับ
หูดับกับพี่อาร์ตเหรอมะบูมไม่เห็นนะ
อ้าย
เห็นนะลูก
กินหมูดิบไง
เออ
กินหมู
เขาเรียก กินอะไรหนูก็กินเขายื่นหมูดิบให้หนูก็กินเมื่อกี้
เออนะ
ขอน้
นาชิคืออะไรอ่ะนาชิแบรนด์นาชิอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวต่อนะคะเดี๋ยวเตรียมทางบ้านสลับพี่ๆดาราได้เลยนะคะ
ได้จ้ะ
โอเคอุ๊ยอันนี้ทางบ้านเหรอคะ
ทางบ้าน
พี่ยกแก้วโชว์เลยค่ะพี่
อ่ะ เดี๋ยวหนูให้กดอีกสองร้อยออเดอร์นะคะ
ได้ได้เลย ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้
ใครยังไม่ยืนยันนะยืนยันก่อนเพราะว่าเสร็จจากไลฟ์เจนนี่โปรนี้ไม่มีใช่ไหมพี่
พี่บูมีน้ำอีก
ำใช่ค่ะไม่มี
ขอน้ำหน่อยจ้ะ
โปรวันนี้เลย
แล้วใช่
ขอน้ำเย็นหน่อยจ้ะ
นี่ใครที่ถามว่าเจนนี่พูดกับใครสวยหรือเปล่า
ขอน้ำขวด ทำไมนะ
โอ้
สวัสดีค่
โอ้ยดูสิ
ไม่ยอมเข้ากล้อง
ะ
เหมือนพี่เหมือนพี่ปรางเลยเนาะสวย
ไม่ยอมเข้ากล้อง
สวยไหม
สวยมาก
สวยเนาะ
กินทุกวันไหมคะ
กินทุกวันค่ะกินแล้วจะได้ผิวใสหน้าเด้งแบบนี้เลย
อ่าจริงๆ
โอ้
คือ
ยใครวะเนี่ย
คอลลาเจนแล้วก็
นะ
ที่เราใส่เข้าไปอ่ะ
น่ะน่ะ
ฮะ
ใครน่ะ
บอสพี่
เออบอส
<laughs> เรานี่ก็ได้ชงจริงๆเลย
นี่จ้ะพ่อ
นะ
นี่ พี่จะบอกอย่างนี้นะว่าได้ผิวด้วยนะครับ บางทีแล้วเราเติมคอลลาเจนเข้าไปเนี่ย
เขาอยากสวยแก้ปัน
มันเป็นผลพลอยได้นะครับ ถ้าเกิดว่ากินอยู่เรื่อยๆอ่ะ จากงานวิจัยเนี่ยเราจะเห็นเลยนะ สังเกตได้ว่าคนที่ทานคอลลาเจนบ่อยๆนะครับ ผิวมันจะลื่น
อืม
นะครับ แล้วก็จะได้เนี่ย เอาหน้าของพ่อการันตีก็แล้วกัน
อืม
ว่าทานไปเรื่อยๆ ทานทุกวันนะครับ ได้แก้วไป
ไม่แก่เลยเหรอคะพี่
ฮะ
เคยแก่ไหม
ยังไม่สะดวกแก่อะเพราะเราเออ
ยังเออเพลงใหม่ยังไม่สะดวกแก่
<laughs> นี่เป็นแบบนี้ครับ
โอ้ยปั่นด้วยอันนี้ให้ไปเลย
ถ้าเกิดว่าสี่ห่อเนี่ยนะครับ แถมแก้วตัวนี้ไปด้วยนะครับ จ่ายในราคาเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย คุ้มเกินคุ้มจริงๆ ถ้าไปรอในไลฟ์ของเราเองในตอนนั้นเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้สามารถดั้มราคาลงมาได้ เพราะว่า
กางเกงขาสั้น
มาของน้องเจนนี่แล้วเนี่ยวันนี้ครับ
เดี๋ยวพ่อขายแป๊บนึงนะหนูให้เวลา
ได้ครับ
airtime แป๊บหนูเปลี่ยนกางเกงให้ลูกค้าแป๊บ
ได้ครับ
ได้จ้ะ
ได้ครับบูมช่วยด้วย
เราเลยจะว่า
ข้ามได้เลยค่ะข้ามเลย
มาจ้ะ ทุกคนฟังบุมนะว่าการเป็นตัวคอลลาเจนรังนกเนี่ยเป็นครั้งแรกที่หนูได้ลองชิมปกติหนูจะได้กินแต่คอลลาเจนเป็นพวกแบบตระกูลเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพ่อแต่เนี้ยพอเป็นคอลลาเจนรังนกหนูรู้สึกว้าวก่อนอีกอย่างหนึ่งคือรังนกมันมีประโยชน์ยังไงบ้างพ่อ
เออ ได้ช่วย อืม จริงๆแล้วรังนกเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้นะว่ากิโลนึงเนี่ยบางทีแล้วแพงแท้ๆเลยกิโลละเป็นแสนๆก็มีนะ
จ้ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราใส่เข้าไปด้วย เพราะว่าทานอะไรก็แล้วแต่บางคนน่ะต้องไปแยกทานไง ชงคอลลาเจนกินวิตามินซีนู่นนี่นั่นแต่ในเนี้ยมีหมดแล้ว วิตามินซีเราก็ใส่ไปให้
อืม จ้ะ
แล้วก็ยังไม่เป็นกรดด้วยนะ เพราะว่าวิตามินซีก็ต้องแยกได้ด้วยนะครับว่าเป็นกรดหรือไม่เป็นกรดนู่นนี่นั่นนะบางทีแล้วใครไม่รู้ก็วิตามินซีที่เรากินทั่วไปอะครับบางทีเราก็เราก็ต้องดูเหมือนกัน
จ้ะ
แต่ตัวเนี้ยเราคัดสรรมาให้จริงๆนะครับ แล้วก็การันตีด้วยกาลเวลาครับ ว่าพอทานมาตั้งแต่ยังไม่ผสม
อืม เอาตั้งแต่ตอนไหนอะพ่อ
ยัง ยังไม่เป็น Wellnex นะ ยังเป็นคอลลาเจนรุ่นเดิมๆอะหนู
โอ
แต่นี้พอเจอยี่
้
เอ่อ พอเจอแบรนด์อย่างเงี้ยนะครับ พอเจอสัญลักษณ์แบบเนี้ย Wellnex เนี่ย มันคือทั่วโลกเขาเป็น มันเป็นงานวิจัยนะครับว่าที่เนี่ยเป็นที่ยอมรับว่าเขาให้เป็นอันดับหนึ่งของคอลลาเจน
ค่ะ อืม
ถ้ามีสัญลักษณ์เนี้ยคุณซื้อเถอะครับ ซื้อเถอะแล้วทานเถอะ มันจะได้ผลกับร่างกายเราโดยตรง
โอเคงั้นพ่อย้ำโปรให้หนูอีกหน่อยหน่อยจ้ะ
โปรในวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่เคยขายแบบนี้เหมือนกัน <laughs> วันนี้เหมือนเอามาให้ <laughs> ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่าแต่ว่าอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วลองทานดูนะครับเผื่อใครที่ผิดหวังมาจากที่นู่นที่นี่ลองดูจริงๆนะครับวันนี้มาแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ไปกักตุนเอาไว้ก็จะดีนะครับ
ก็ตุนเนาะพ่อเนาะแต่จริงๆวันเนี้ยที่โปรโมชั่นที่พ่อเอามาทำได้นะทุกคนคือเอามาทำเพื่ออยากจะให้ทุกคนเปิดใจ
ตุนเอาไว้ก่อน ใช่เปิดใจ
วันนี้เป็นโปรเปิดใจใช่ไหมพ่อจ๋า
ใช่ครับอยากให้เปิดใจจริงๆนะครับฝากด้วยนะครับวันนี้สองห่อใหญ่ๆเนี่ยนะครับคุณจะได้แก้วไปอีกหนึ่งใบด้วยกันเท่ากับว่าได้สามชิ้นเนี่ยในราคาสามร้อยแปดสิบห้าบาทถ้าปกติแล้วก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเราก็ไม่สามารถดั้มลงมาได้
จ้ะ โห นะ เออ
เพราะว่าที่เขียนเอาไว้เนี่ยนะครับห้าร้อยเก้าสิบต่อหนึ่งห่อเนี่ย
จ้ะ
อันเนี้ยก็แทบจะไม่ได้อะไรแล้วเอาพูดจริงๆ
จ้ะเออ
ถ้าคุณดูสารสกัดในห่อเนี่ยแล้วเวลาเราสั่งอะไรไปก็เหมือนกันผมอยากจะบอกด้วยนะว่าเราอ่านด้วยว่าเขาใส่อะไรให้เรากินแต่ตรงเนี้ยยังไม่ต้องอ่านแต่กดไว้ก่อนสั่งไว้ก่อนนะครับที่ตะกร้านี้ขึ้นมา
อืม อย่างที่บอกค่ะพ่อต่อพ่อต่อเลยจ้ะ
แล้ว ส่วนส่วนโปรใหญ่เนี่ยนะครับก็คือสี่ห่อแล้วก็แถมแก้วปั่นนี้ไปอีกหนึ่งใบด้วยกันนะครับอันนี้ก็คุ้มสุดคุ้มจริงๆแก้วเนี่ยก็แทบจะไม่ได้อะไรแล้ว
พ่อแก้วแก้วแพงนะแก้วปั่นทุกคนจ๋าแก้วปั่นก็แพงนะ
ก็นั่นแหละสิมันแพงขอบคุณมากนะครับสำหรับการสั่งซื้อในตอนนี้นะครับน่ารักที่สุดในโลกล่านภาลัย
โอ้โหอ่ะทุกคนจ๋าเหลืออีกห้าสิบบ้านสุดท้ายค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อีกห้าสิบบ้านสุดท้ายให้พ่อหน่อยจ้ะ
ขอกำลังใจหน่อยนะครับห้าสิบบ้านสุดท้ายเองครับขอเท่านี้เอง
เออ อืม
ขอเท่านี้เองครับ
อ้อนอีกอ้อนอีก
ออน
อ้อนเหรออันนี้เรียกว่าอ้อนเหรอ
อ้อนอีก
ออนอีกออนอีกอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะดูเธอ
ต้องร้องเพลงแล้วล่ะเพลงพี่เอเนี่ย
อื ม
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อ่ะร้องเพลงอ่ะพ่อร้องเพลงอ่ะระหว่างที่รอให้เขากดอีกนิดนึงพ่อร้องเพลงก่อน
เพลงอะไรดีอะ
ร้องเลยอ่ะ
ร้องเมื่อกี้สู้ไทเทเนียมไม่ได้อะเขามาพร้อมมาก
ให้กูไปเปลี่ยนเสื้อด้วย
มันคนละแนว
เลยกางเกงเลย
คนละแนวอ่ะเร็วเร็วเร็ว
เอามึงเถอะ
สวัสดีค่ะพ่อ
ไปเปลี่ยนกางเกงมาแล้วโอ้ยสวัสดีค่ะสวยมาก
เปลี่ยนพ่อพ่อพ่อไปเปลี่ยนกางเกง
ไปเปลี่ยนกางเกงมา
อืม
พี่ตังมา
เปลี่ยนอะไรนะ
เสื้อจ้ะ
เปลี่ยนกางเกง ทำไมอะ
หนูเปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนเสื้อ
เสื้อกับกางเกง
โอ๊ยพ่อก็
เราบอกว่าเราบอกว่าเราจะไปเปลี่ยนกางเกง
เออ
ก็ฟังไว้ไงว่าเราไปเปลี่ยนกางเกงเออ
อ่าอ่ากดอีกร้อยถุงเลยฉันจะได้ค่าคอมเพิ่มเร็วๆอีกร้อยถุงเลยเจนนี่ได้ค่าคอมเพิ่มเพราะว่าหนูอ่ะพันออเดอร์ต่อห้าหมื่นค่ะพ่อ
เออขอบคุณมาก จ้ะ
แต่เราพูดทุกวันคนก็บอกเออทำไมขี้ทวงเพราะมันคือเงินพ่อเราทำงานเพื่อเงินนะ
แล้วนี่เราซื้อบูธไปด้วยค่ะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ซื้อบูธไปแล้ว
เราโอนเงินเรียบร้อยแล้วภายในไม่กี่วินาที
นะ
หนึ่งล้านบาท
ไปแล้ว
พ่อไปบูธด้วยนะ
อยากไปอยากไปสนุกสนุกกันนะคะฝากด้วย
ไปที่บูธด้วยค่ะให้ไลฟ์มาราธอน ที่บูธนะเอานักรวมนักไลฟ์ไปเลยเพราะว่าบูธไหนที่ยอดขายสูงสุดสิบสองวันเจนนี่ให้พอสหนึ่งคัน
ว้าย
เพราะเรามีพันบูธแข่งกันไปเลย
เออน่ารักมาก
เออ
โอเค
นะครับ
อ่าอีกห้าสิบออเดอร์ไป อุ้ยพ่อขายได้เป็นล้านเลยนะวันนี้
ขอบคุณครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่เปิดใจนะครับคอลลาเจนตัวนี้นะครับมันเป็นคอลลาเจนที่หลายๆคนบอกว่าเออเห็นพี่เอกินมาแล้วตามสูตรจริงๆนะลองทานดูนะครับใครที่สั่งไปแล้วอ่ะใครที่เคยกินแบบไหนมาผมไม่รู้นะแต่ว่าที่งานวิจัยอันเนี้ยผมได้มาจริงๆว่าเขาให้ทานว่าเช้าเนี่ย
เอาโทรศัพท์ให้หน่อยอยู่ที่ยิว
ก่อนอาหารเนี่ยมันจะดูดซึมได้ดีมากๆเลย ท้องว่างๆเนี่ยนะครับทานไปก่อนสักสองซอง
อืม
นะครับแล้วก็ทานอาหารตามคอลลาเจนมันจะออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะโดยการที่
เลิศ
เปลี่ยนชุดด้วยเหรอ
อย่าเพิ่งเข้า
ไอ้บูมอ่ะไอ้บูมอ่ะมึงทำลายสมาธิพี่มากเลย
อย่าเพิ่งเข้า
พี่เอพูดไม่ถูกเลย
แต่
ฉันรักสาวนุ่งสั้นคนนั้นมาก
เฮ้ย ห้าสิบออเดอร์สุดท้ายอ่ะเริ่มเก็บแผงรอค่ะห้าสิบออเดอร์เก็บแผงเก็บแผง
ครับ เก็บได้เลยครับผมฝากด้วยนะครับช่วยกันหน่อยนะครับ
อ่ะเก็บแผงเก็บแผงมาค่ะมีถังขยะอยู่นี่
นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่กดกันในตอนนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับวันนี้มันคุ้มเกินคุ้มจริงๆสี่ห่อแถมแก้วไปด้วยนะครับแก้วปั่นนะฮะก็ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถ้าเราขายกันมารังนกด้วย
รังนกเนาะ ใครชอบรังนกเนี่ยตอบโจทย์
ใช่จริงๆแล้วตัวหลักนั่นก็คือ Wellnex Collagen เนี่ยที่อยากให้ทุกคนได้ลิ้มลองจริงๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ ซึ่งเราเจนนี่พูดพูดอันนี้คือมันเป็นศัพท์จากงานวิจัยเลยนะคะเขาบอกว่ารังนกเนี่ยไม่คันเหมือนรังมดแดง
อืม นะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะเราวิจัยมาแล้วแล้วก็กินได้
กินได้ ไม่กัดไม่เจ็บไม่ปวด
นะเพราะว่ารังมดแดงเนี่ยงานวิจัยเขามองว่ามันคัน
เออ
นะคะแล้วก็ในส่วนของรังมดตะนอยมดคันร้อนแบบเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกไม่ happy เพราะฉะนั้นรังนกเนี่ยกินได้เลยอันนี้งานวิจัยนะงานวิจัย
เคยโดนกัดไหม
คะ
เคยโดนกัดไหม
เคยทีนึงพ่อโดดยังรูดเลยโดดหลังวิวเลยพอ
ครับอ่ะก็ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะขอบคุณมากนะครับ
หมดแล้วเนี่ยสองพันบ้านนะเบิกเงินสองพันบ้านนะแบรนด์เนี่ยเขารวย
เออ
โอเคนะคะขายได้หนึ่งล้านบาทค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเจนนี่ขอบคุณที่สุดครับขอบคุณครับ
เอามาใหม่นะ
น่ารักมากได้
หนูว่าลิเกได้ไหม
ได้สิ
หนึ่งคำสิ
ได้สิเอานะ
สอนหนูหน่อย
เออ
เออชีวิตหนูไม่เคยเล่นลิเกพาไปสักหนึ่งเวทีได้ไหม
ได้
หนึ่งครั้งแบบไปไปเล่นเป็นนางเอก
ได้ ไปกับพ่อ
เป็นเป็นได้ไหม <laughs> หนังเอกเลยโต
ได้สิ โอ้โหเธอวัยเธอยัง
อ่ะลองดูหน่อย
ต้องหาพ่อฟังกันอีกนิดอย่าบิดหนี
ฟังกันอีกนิดอย่าบิดหนี
ขอวอนน้องพี่แฟนจ๋า
ขอวอนยังไม่ว่าเลยค่ะขอวอนน้องพี่เป็นจ้า
เก่งไปหมดอ่ะผู้หญิงคนนี้ทำอะไรก็เก่งไปหมดแล้ว
อีกทีได้ป่ะอีกทีเร็ว ลิเกกำลังจะติดต่อมาแล้ว
เห็นเจนนี่กับพี่ชัยยา
เห็นเจนนี่กับพี่ชัยยา
ท่านโปรดเมตตาสักน้อย
จงโปรดเมตตาสักน้อย
นะ
เจนนี่ไชยาเจนนี่
ใครทำอะไรก็ทำได้อะ
เจนนี่ไชยามิตรชัยบัญชาอะไรวะ
นึกใช้เวลาไปแล้วลงไปแล้วขอบคุณเจนนี่นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณด้วยนะครับทีมงานทุกคนด้วยจ้า
ค่ะมีโอกาสพ่อตัดชุดให้หนูด้วย
ได้เดี๋ยวไปขึ้นที่เวทีได้เดี๋ยวมีงานจะเรียกใช้นะ
หนูไปเป็น ไปไปถ้าใกล้ๆกรุงเทพนะพ่อนะให้หนูไปโชว์ตัวหน่อยนะ
อืม
ของานรัด อ่ะมาเดี๋ยวแบรนด์ทางบ้านหนึ่งแบรนด์แล้วก็เจอกับใครคะพี่กันพี่วิกกี้เหรอ